สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มารับข่าวดีกลับไปด้วยกันนะคะ หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามา เป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ3ถ้วย น่าจะมีข่าวดี มีเรื่องยินดีนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ7ไม้เท้า เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ เด็กถือถ้วย High Priestess 1เหรียญนะคะ6ถ้วย5ดาบ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายเฮอร์มิสนะคะ เตรียมต้อนรับข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้เลยนะซึ่งข่าวดีนั้นจะทำให้คุณมีความสุข มีพลังใจ อาจจะเป็นข่าวดีของความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังลงมือทำก็ได้นะคะ งานที่ทำอยู่กำลังเติบโตก้าวหน้า มีข่าวดีเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือความสำเร็จที่มันมาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทำให้คุณมีความสุข อาจจะเป็นการได้ไป เข้ากลุ่มเพื่อ ทำกิจกรรมดีๆ หรือไม่คุณอาจจะได้ไปพบเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ ได้ไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์ งานที่มันเหมือนเป็นการได้รวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมทำสิ่งดีๆร่วมกันก็ได้ เราอาจจะได้ไปเจอเพื่อนเก่าไปอยู่สังคมใหม่ๆ มีการพูดคุยจนมี connection ดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็การพบปะพูดคุยจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดี อาจจะได้เจอคนที่เก่ง คนที่มีความสามารถ หรือคนที่มีอำนาจสามารถช่วยเหลือคุณได้ในยามที่คุณเดือดร้อนนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอคนที่ดี ไปเจอคนที่ถูกชะตา อาจจะได้มาเป็นเพื่อน มาเป็นคู่ค้า หรืออาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราในอนาคตก็ได้นะคะ หรือจะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับจากการพบปะพูดคุยในครั้งนี้ก็ได้นะก็เป็นข่าวดีเรื่องน่ายินดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอย งานที่ติดต่อไว้ได้รับการตอบรับ หรือมีคนมาจ้างงานเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ เจองานที่ดี เจองานที่มันมีความมั่นคง หรือถ้าทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณก็เติบโตก้าวหน้า อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามา มีลูกค้ามาติดต่อ หรือจะมีเรื่องของการขยับขยายเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ที่กำลังบุกกำลังลุย มันกำลังจะส่งผลดีแล้ว คุณอาจจะกำลังปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ปกป้องคนที่คุณรัก ซึ่งคุณสามารถทำได้ดีนะคะ สามารถที่จะรักษาสิ่งที่มันเป็นของคุณ หรืออะไรที่มันเป็นของคุณทั้งหลาย ถ้าคุณต่อสู้ฝ่าฟัน คุณก็จะได้สิ่งนั้นมาเป็นของคุณได้นะคะอาจจะหมายถึง บางท่านกำลังวิ่งเต้นเรื่องของการเงิน อยากได้เงินมาลงทุนเพื่อบริหารจัดการในสิ่งต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับ การอนุมัติ แต่ว่าการจะไปสร้างหนี้อะไรนั้น ก็เอาเท่าที่จำเป็น อย่าเกินความสามารถนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปสร้างหนี้ในสิ่งที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์ หรือเป็นสิ่งที่ มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย อาจจะทำให้เรามีปัญหาการเงินได้ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องบุกต้องลุยเพื่อนำมาซึ่งผลประโยชน์ดีๆ จะเป็นผลดีกับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอน ชีวิตของคุณกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นบางทีมันก็เริ่มจากตัวเรานี่แหละ ที่เราอาจจะลองทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น หรือเป็นการได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย สิ่งใหม่นั่นแหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จนทำให้คุณต้องปรับตัวก็ได้ อย่างเช่นที่ทำงานของเราอาจจะเปลี่ยนทีมบริหาร หรือมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรที่ทำให้คุณต้องปรับตัว แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันจะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดี โอกาสในการแสดงความรู้ความสามารถ จนมีคนเล็งเห็นใน ในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น จนได้รับการยอมรับ แล้วก็จะได้รับโอกาสดีๆ เข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้เจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตา อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ เพื่อนคู่หู หรือเป็นเพื่อนคู่คิดก็ได้นะคะ ที่เหมือนสามารถพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันได้ รวมถึงคนรอบตัวก็คอย support คอยสนับสนุน เวลาที่คุณทำอะไรก็ตาม ก็มักจะได้รับกำลังใจที่ดี อาจจะมีคนมาให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เป็นดวงที่จะมีครูบาอาจารย์ดีด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครบอกเราให้คำปรึกษาที่ดีกับเราเนี่ย เราก็ต้องน้อมรับด้วยความยินดี เราอาจจะได้เทคนิคพิเศษ ได้สิ่งดีๆนำมาปรับใช้กับการทำงานกับการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ มีไพ่ Hermit นะใครที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่น ก็จะได้รับการยกย่องนะ ได้รับคำสรรเสริญนะคะมีคนยอมรับในความรู้ในความสามารถของคุณมากขึ้น หรือชีวิตจากที่มีแต่อุปสรรคปัญหามืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ แต่เหมือนมีแสงสว่างที่ปรากฏอยู่ที่ปลายทาง จะส่องนำทางให้คุณก้าวข้าม ความยากลำบากต่างๆไปได้ไพ่กำลังสื่อว่าในทุกๆปัญหา มันมีทางออก มันมีทางแก้ไข เพียงแต่ว่าเราต้องมีสตินะคะ แล้วก็รอบคอบ วางแผนให้ดี จะทำการสิ่งใด ถ้าเราวางแผนดี มันก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็อย่าใจร้อนในบางเรื่อง เราก็ต้องใจเย็นเพื่อที่จะได้เป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ใจร้อนเกินไป มันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้นะคะ เนี่ยดังไพ่5ดาบ ความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นทำก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับ ความสำเร็จจนทำให้คุณหลุดโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะคะ อย่าไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จนทำให้คุณมีพลังในการทำเป้าหมาย ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ มีคนสนใจคุณอยากมาร่วมงานกับคุณ แล้วก็คุณจะมีเซนส์ในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี หรือเอาตัวรอดได้ในช่วงวิกฤตปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าก็ใช้สติในการนำพาจะทำให้คุณก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แล้วก็มีข่าวดีเรื่องของเงิน เรื่องของรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ที่มันมาจากการลงมือทำจากการใช้ความคิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณอาจจะต้องเสียเหงื่อนะคะต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เตรียมต้อนรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะอาจจะเป็นโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินหรือมีคนเข้ามาเหมือนชุบชีวิตเราทำให้เราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะก็ขอทำให้ ทำโอกาสนั้นให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับที่เราได้รับความไว้วางใจแล้วก็มีความสำเร็จมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะคะใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเดินทางเรื่องงาน หรือเดินทางเกี่ยวกับการเรียนบางท่านอาจจะไปเรียนต่อต่างที่ต่างถิ่นก็มีโอกาสที่จะได้ไปคว้าความสำเร็จเรียนจบอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะได้เรียนต่อนะเรียนในสายที่คุณอยากเรียนนะคะหรือหากไปสอบแข่งขันที่ไหนก็มีโอกาสที่จะสอบได้ได้รับการคัดเลือกแต่เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนทบทวนบทเรียนอยู่เสมออนาคตที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนหรือหากใครที่อาจจะเรียนจบแล้วทำงานแล้วก็อยากจะเรียนอะไรใหม่ๆเพิ่มก็เป็นผลดีกับตัวคุณเอาความรู้สิ่งใหม่นั่นแหละมาหารายได้เพิ่มจะทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะลงทุนกับความรู้ถือว่าคุ้มค่าความรู้มันไม่หนีหายไปไหนก็อยู่ติดตัวเราไปตลอดนี่แหละนะคะในยามที่ชีวิตมันไม่มีทางจะหาเงินแล้วเราก็เนี่ยแหละค่ะใช้ความรู้ของเรานี่แหละในการหาเงินหารายได้ก็จะสามารถเลี้ยงชีวิตของเราแล้วก็ครอบครัวได้ดีมากๆนะคะการที่เราพยายามพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นแหละที่มันจะส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์นะคะก็จะเป็นราศีที่จะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จอาจจะเป็นงานบุญงานมงคลที่คุณได้ไปร่วมงานก็ได้นะคะเป็นงานสังสรรค์ที่ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจหรืออาจจะเป็นช่วงผ่อนคลายสมองผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆก็ได้เวลาเราทำงานเราก็เครียดนะคะเครียดทุกข์ด้วยเราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนนะผ่อนคลายไปเติมพลังชีวิตบ้างจะได้มีแรงฮึดสู้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะนำพาความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาหาคุณเพียงแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยนะคะจะได้มีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาอีกมากมายเราก็มีคนรอบตัวที่คอยช่วยเหลือคอย support ใครดีกับเราก็ขอให้รักษาคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะทำดีกับเราเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปแล้วก็ การจะไปช่วยเหลือใครนั้นก็ช่วยเหลือเท่าที่เราไหว อย่าไปช่วยเหลือใครจนเกินความสามารถเดี๋ยวเราอาจจะเป็นคนเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะ ก็ควรที่จะมี limit ในการช่วยเหลือ แล้วก็อย่าไปช่วยเหลือด้วยเงิน เพราะเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะคะ การช่วยเหลือหรือการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้โอกาสนั่นแหละ ถ้าเราได้รับโอกาสดีๆทำให้สำเร็จแล้ว ถ้ามีโอกาสแล้วก็ส่งมอบนะคะ สิ่งดีๆนั้น โอกาสนั้นให้กับคนที่ยากไร้ ก็เหมือนเป็นการได้สร้างชีวิตให้เขา สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวของเขาให้ดีได้นะคะ เป็นการได้ทำบุญนะอย่างหนึ่งที่ส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่จะมีโชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีกับตัวชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมากนะคะนะแต่สิ่งดีๆหรือข่าวดีที่อาจารย์กล่าวมานี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณขี้เกียจไม่ลงมือทำรอคอยแต่โชคชะตาอย่างเดียว อยากได้อะไรอยากสำเร็จอะไรต้องลงมือทำด้วยนะคะ โชคชะตาเป็นใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันดู support คุณแล้วก็ลุยเลย อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษากันไป เชื่อเลยว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามา คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ มีคนรักคนเมตตาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ